อุ้ยอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ อุ้ยแม่แม่มึงจบไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย เฮ้ยว้าว แล้ววันนี้ผมอัดยามันเลยทำให้ผมมีพลังในการล่าผีแม้เป็นเกมที่แบบว่ามีความเป็นปริศนาของบ้านลึกลับที่ใช้จิ๊กซอว์เพื่อที่จะต่อให้เป็นรูปภาพ กูจะแอคทำไมเนี่ยมาโอ้โหอันนี้อ่า I just for die train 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 park house เดี๋ยวอันนี้เราอ่าน ชิวๆนะครับไปเลยครับผมเน้นไม่อ่านนะผมเน้นแบบลุยบรรยากาศมันเริ่มคลุมเครือนะครับหนึ่งบวกแปดคูณเจ็ดเออแปดคูณเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า สิบเอ็ด เก้า เจ็ด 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 เก้า หก หก สี่ หก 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 สี่ปึ๊บปั๊บปั๊บ
พูดไปเรื่อยอ่ะ
มั่วครับผมเน้นแบบใช้จิตวิญญาณในการเข้าทาง อะไรอะรูปเนี่ยเขาเรียกว่าไมเคิลอ่าไมเคิลก็ยืนแอคอาร์ตอัศวินนะเพื่อคอยกอบกู้บ้านเมืองจิก เลติน่าเป็นพี่สาวของ เจนนิเฟอร์นะครับแล้วก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งชื่อบาซินอนะครับบาซินอเป็นหมาพันธุ์มาซิเลสซึ่งหายากมากในเขตอเมริกาใต้ นี่ไงฟาริเก้ฟาริเก้นี่คือเป็น แม่บ้านที่อยู่แถวนั้นแล้วเขามากวาดพื้นทุกเย็นทุกเย็น อ่านี่ให้ลุงชัยอันนี้เป็นลุงชัยเป็นแฟนของอ่าป้าคนเมื่อกี้ซึ่งกูจำชื่อไม่ได้แล้วนี่ไงฟาริเก้ไม่เป็นไรนี่เลยเตฟานเตฟานคือบุตรของโมสลาโมสลานั้นมีอิทธิพลและมีอำนาจที่อยู่แถวนี้แล้วนี่ดูมือเห็นไหม เอ้ยมันมือหรืออะไรเนี่ยมือตัวอะไรเนี่ย รู้แล้วแหละว่าจะมาลูกไม้ไหนอะประมาณห้าทีอะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ขวาอะไรวะ หลันได้ป่ะไปทางซ้ายได้ป่ะวะ ไม่เอาเดี๋ยวมันก็ให้กลับไปเล่นด่านเดิมอะไปตามมันเนี่ย อุ้ยอะไรอะตัวอะไรอะ อุ้ยแม่ แม่มึงเอาทุกดอกเอาทุกดอกด่านเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยยังไม่ผ่านยังไม่ถึงครึ่งเลย ยู ไอ เอสแม็กเราไปอ่ะมันอาจจะบอกว่าเออเรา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 อุ้ย อ๋อฟักทองเหรอ
มีฟักทองกี่อันที่นี่
เก้าเก้าด้วยว่ะสาธุเก้าเก้ามงคลน่ะคือเราไม่ต้องไปนับให้มันเสียเวลานะครับเรายึดถือเลขมงคลเลขสวยนะครับ ว้า สวยแล้วสวยแล้ว อ่าเมื่อกี้เก้าเก้านะคุณร้อย <laughs> ไปร้อยเลยแหละ ไอ้ผิดอีกแล้วเดี๋ยวนับเดี๋ยวนับก็ได้อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อ้าลวนลวนลวนขอกองนี้ก่อนกองนี้ก่อนกองนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ เก้าหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยสองอ้ากูนับผิดไอ้แปลว่ามันต้อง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 ร้อยรอบนี้มันต้องร้อยมันต้องร้อยมันเกินมาเยอะมา กูยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยโหยพิซซ่าควรใส่สับปะรดไหมใส่อยู่แล้ว ระดับนี้น้อง อุ้ยแม่มึงอะคือมันจำเราทุกเฟสเลยนี่หว่า โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย คือแบบบ้านไม่จ่ายค่าไฟเนาะ
คุณกลัวความมืดหรือเปล่า
กลัวความมืดไหมคือมันมีทั้งคู่บอกเราไม่กลัวปุ๊บเดี๋ยวเราไปอะไรเนี้ยมันจะ ทำให้เรากลัวคือมันมีทั้งสองทางอะบอกกลัวมันยิ่งหลอกเรากูไม่กลัว กลัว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 แล้วกลัวแล้วกลัวกลัว เปิดให้กูด้วยกูก็บอกว่ากูกลัวความมืดไปแบบไม่มอง สวย
มันบอกว่าให้หันหลังไป
ข้างหลังมีไหม ฮึบ ไม่มีเฮ้ยเหี้ยแม่ ฮึบ เฮ้ยไฟกระพริบว่ะ คืออะไรเนี่ย เฮ้ยว้าว มีซอมบี้กี่ตัว
มีซอมบี้กี่ตัว
โอ้โห
ที่คุณเห็น
ไม่ได้นับอีกห้าตัวปะ เฮ้ยถูกปะถูกปะถูกปะ เฮ้ยถูกเว้ย อุ้ยแล้วนั่นน่ะ คืออะไรยิ้มวะ
สีเหลืองหน้ายิ้ม
คือต้องเดินหากันเหรอ
ใช่
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหก เฮ้ยเหี้ย อึ๊บ อย่าอย่าดับ ล็อกอีกไปล็อกอีกให้กูไปหากุญแจอ่า ง่ายนิดเดียว ตามหลักเกมผีหาย จบง่ายๆเบสิกมากเปิดเลย ไม่มีอะไรด้วย ฟรี ฟรีจบไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย อืมให้กูทายอีกมั้งเนี่ย
ถามว่าในหีบ ว่างเปล่าหรือเปล่า
อ่าว่างเปล่าไป yes ว่างเปล่าดิเต็มหน้าเลยเมีย อ้าวเรียบร้อยโดนผีจำอีกแล้วตรงนี้ปั๊บ หยิบกุญแจมาปุ๊บอยู่ข้างหลังกูเลยดอกเนี้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ย อะไรวะเนี่ยผู้ผู้ เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแม่มึงอะ
ได้ยินเสียงหัวเราะทั้งหมดกี่ครั้ง
หกครั้งฮ่าฮ่าแม่มึงไอ้เหี้ยจะหาอะไรมาแกล้งกูอีกล่ะ
มันบอกให้ไปทางขวามันก็จะผ่านได้จริงๆอ่ะ
ตามหลักแล้วเนี่ยมันพูดมาอย่างนี้ใช่ไหม เราจะไม่เชื่อเว้ยเราจะไปทางซ้ายถูกไหมเพราะว่าเอ้ยไปขวาแล้วมันก็เจอแต่ผมเชื่อรอบนี้ผมเชื่อเพราะว่ามัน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 อาจจะจิตวิทยาไงไอ้พวกเกมเนี้ย ถูกนี่เห็นไหมถ้าเราไปซ้ายเรียบร้อยแล้วโดนละ สวย เป็นไง จิตวิทยามันเป็นเกมจิตวิทยาเกมเนี้ยอันสุดท้ายว่ะ วู้ ผ่านแล้วเว้ย อันสุดท้ายแล้ว โอ้ยเหี้ยแม่ ยู
คุณลืมหรือเปล่าว่ามันคือเกมสยองขวัญนะ
yes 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 โอ้ย
หัวใจจะวายดีด้วยอ่ะนี่คือด่านสุดท้ายแล้วอ่ะ เราคุณชอบเกมนี้ไหม
เฮ้อไม่อะ อุ้ยอะไรมีไฟด้วย
เออคำตอบมันมีแค่เย็ดกับเย็ดนะ
เอาเยอะกันเยอะเหรอ
<laughs> เอาว้าว congratulation ว่ะ
คือธรรมดาครับคือผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีแล้วก็พวกพวกอะไรที่มา jump scare แล้วทำให้ผมตกใจเนี่ยแทบจะไม่มี ไม่มีวันที่ทำให้ผมตกใจได้เลยอุ้ยเหี้ย อุ้ยแม่ อุ้ยเหี้ยแม่ ยู